สามปีต้องได้ครับ เป้าหมายที่ท่านวางไว้ ท่านต้องมีเงื่อนตายกับมัน deadline ไม่ใช่ไม่อยากใช้คำว่า deadline เลยใช้คำว่า success line แล้วกัน happy line แล้วกัน เส้นความสุขของท่านเส้นความสำเร็จของท่านเนี่ย ตั้งไว้เลยครับสามปีนี้ทุกข้อที่เขียนไปต้องทำให้ได้สามปีต้องได้หนึ่งปีต้องโดนไว้ ต้องเริ่มเห็นแล้ว ต้องโดนสักอันละ แต่สามสิบวันนี้ต้องเด็ดครับ ตั้งเป้าหมายเนี่ยเขามีสามระยะระยะไกล ระยะกลาง ระยะใกล้ ระยะไกลก็คืออาจจะสามปีห้าปีนะครับ ถ้าท่านยังเดินหน้าต่อยังพัฒนาตัวเองอย่างต่อเนื่องเดี๋ยววันหนึ่งท่านคู่ควรท่านก็จะได้รับมัน ระยะกลางหนึ่งปีครับ ปีสองพันยี่สิบห้านี้ ปีสองพันยี่สิบสี่นี้ ไม่ประสบความสำเร็จไม่ได้ตามเป้าหมายไม่เป็นไร ให้เสียใจร้องไห้ ชกตัวเองได้หนึ่งที เรามันไม่ได้เรื่อง เรามันแย่จริงเรามันเรามันทำไม่ได้ เรามันไม่เป็น sapphire เรามันไม่สำเร็จ อนุญาตให้ทำร้ายตัวเองได้เบาๆหนึ่งที ตีสักหนึ่งที ตีตัวเองที่มันไม่ขยัน ที่มันเฮ้ยไม่เอาจริงมากพอ แต่ปีหน้าปีสองพันยี่สิบห้าเอาใหม่ ลุยใหม่ แต่เราจะไม่ทำพร้อมคนอื่น คนอื่นเขาอาจจะเริ่มต้นปีสองพันยี่สิบห้าแต่เราเนี่ยหนึ่งปีคนอื่นเขามีสิบสองเดือน แต่ของเราหนึ่งปีเราจะมีสิบสามเดือน เพราะเราจะเริ่มก่อนเขาครับสามสิบวันนี้ต้องเด็ดครับ ผมมีเรื่องราวเรื่องนึงอยากจะแบ่งปันให้ทุกคนฟังครับ ประเทศญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกครับ ทุกคน ทุกคนทราบดี ตอนที่ญี่ปุ่นแพ้สงครามโลกเนี่ย เขาต้องชดใช้ค่าปฏิกรรมสงคราม มากกว่า สองหมื่นล้านดอลลาร์ครับ สองหมื่นล้านดอลลาร์นี่เท่าไหร่ครับทุกคน โอ้โห ถ้าเป็นเงินบาทเนี่ยคูณสามสิบกว่าเข้าไปเนี่ย อือหือเท่าไหร่เนี่ย สองหมื่นสาม สองแสนสาม โอ้โห เกือบล้านล้านอ่ะ เกือบหนึ่งล้านล้านบาทอ่ะ ล้านล้านนะ เกือบหนึ่งล้านล้านบาทอ่ะ ที่เขาจะต้องชดใช้ให้กับประเทศนั้นประเทศนี้ประเทศโน้น ที่เขาเป็นคนเริ่มต้นก่อสงครามขึ้นมา ประเทศญี่ปุ่นเนี่ยนะครับ ยากจนกันทั้งประเทศเลยครับทุกคน เชื่อไหมครับ เมื่อก่อนญี่ปุ่นเนี่ยล้าหลังกว่าหลังสงครามโลกนะที่เขาพ่ายแพ้นะเขาล้าหลังกว่าไทย ล้าหลังกว่าสปปลาวอีกครับ ญี่ปุ่นนะ ตอนนั้นเนี่ยถ้าท่านได้ดูหนัง ที่เขาเอามาฉายนะ หนังอะไรเรื่องโอชินน่ะเคยดูไหม คือ เอาปลามาห้อยแล้วกินข้าวเปล่าอ่ะ ดูปลาแล้วกินน่ะ มันอย่างนั้นเลยนะ มันยากจนขนาดนั้นเลยอ่ะ แต่เพราะอะไรครับ เพราะอะไร ประเทศญี่ปุ่นทำยังไงครับ สิบเก้า ปีต่อมาเปิดตัวรถไฟฟ้าความเร็วสูง หลังจากแพ้สงครามนะ หลังจากหมดตัวทั้งประเทศนะ สิบเก้า ปีผ่านไปเป็นเจ้าภาพกีฬาโอลิมปิก แล้วปัจจุบันนี้เป็นมหาอำนาจเศรษฐกิจโลก เคล็ดลับของญี่ปุ่นคือ หนึ่งปีของเขา ไม่ได้มี สิบสอง เดือนครับ แต่เขามี สิบสาม เดือน ช่วยคอมเมนต์มาบอก ช่วยคอมเมนต์ให้หน่อยครับ สิบสาม เดือน สิบสาม เดือน สิบสาม เดือน ทำไมหนึ่งปีญี่ปุ่นมี สิบสาม เดือนวะ งงเลย อยากอยากรู้ไหมครับ ทำไมหนึ่งปีมี สิบสาม เดือน ผมจะเล่าความลับ ของความสำเร็จของประเทศญี่ปุ่นให้ฟังครับทุกคน ตอนที่เขาแพ้สงครามโลก ยากจนทั้งประเทศ ผู้นำของประเทศ ได้บอกกับประชากรทุกคนในประเทศญี่ปุ่นว่า ขอความร่วมมือร่วมแรงร่วมใจจากทุกท่าน ปกติหนึ่งวันทำงานแปดชั่วโมง เขาขอว่าช่วยกันเพื่อประเทศชาติ ขอทำงานเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งชั่วโมงครับ วันละหนึ่งชั่วโมง พิมพ์ให้หน่อยครับ วันละหนึ่งชั่วโมง กลายเป็นว่าหนึ่งวัน ประเทศอื่นทำงานกันแปดชั่วโมง ประเทศไทยทำกันแปดชั่วโมง ลาวทำกันแปดชั่วโมง อเมริกาก็ทำแปดชั่วโมง แต่ญี่ปุ่นทำงานเก้าชั่วโมง เห็นไหมครับทำไมคนญี่ปุ่นเป็นคนขยันนะทำไมคนญี่ปุ่นถึงเป็นคนบ้างาน เพราะจุดเริ่มต้นนี่ไง เขาแพ้สงครามไง และเขาขอคนในชาติว่า ช่วยกันทำงานเพิ่มขึ้นวันละหนึ่งชั่วโมง เพื่อประเทศชาติ หนึ่งเดือนเขามีเพิ่มมาอีกเท่าไหร่ครับสามสิบชั่วโมง ถ้าทำวันละแปดชั่วโมงเนี่ยเหมือนได้เพิ่มมาอีกสี่วันเลยนะ หนึ่งเดือนเขาได้เพิ่มมาอีกสี่วันนะ หนึ่งปี ประเทศอื่นมีสิบสองเดือน ญี่ปุ่นมีสิบสามเดือนครับทุกคน ผ่านไปสิบปี ประเทศญี่ปุ่นได้มาเพิ่มอีกสองปีครับ ผ่านไปยี่สิบปีประเทศญี่ปุ่นนำหน้าประเทศอื่นไปอีกห้าปีครับทุกคน นั่นคือเคล็ดลับความสำเร็จของญี่ปุ่นครับ ที่เขา success มาได้เพราะเขา วันละหนึ่งชั่วโมงครับทุกคน วันนี้เราก็เป็นแบบประเทศญี่ปุ่นได้นะ วันละหนึ่งชั่วโมง แล้วก็ท่านสามารถมีสิบสามเดือนได้ครับถ้าท่านเริ่มต้นก่อนเดือนนี้ ท่านเริ่มเลยเดือนนี้บอกแล้วสามปีต้องได้หนึ่งปีต้องโดนสามสิบวันต้องเด็ด ผมขอท่าน เดือนเนี้ย ท่านลุยเดือนเนี้ย ขึ้นตำแหน่งหรือเปล่าไม่รู้อะ แต่อย่างน้อยๆอะ ท่านได้เริ่มทำงานท่านชวนคนท่านไปเป่าท่านโพสต์ท่านแชทท่านโทร เริ่มต้นปีหน้าท่านออกตัวนำคนอื่นไปแล้วครับ สามสิบวันครับ คนอื่นเขายัง happy ยัง เที่ยวเล่นแต่ท่านออกนำไปแล้วครับท่านเริ่มสตาร์ทก่อนแล้วครับ พอเห็นภาพไหม ปีหน้าทุกคนมีสิบสองเดือนหมดแต่ท่านเริ่มทำเดือนนี้ก่อนปีหน้าท่านมีสิบสามเดือนครับ ลุยครับเดือนนี้ เดือนนี้ เดือนนี้ ชนะทริปพัทยาให้ได้ ขึ้นตำแหน่ง Future Star ให้ได้ เอาอย่างนี้ ผมเผื่อเวลาให้ท่านเที่ยวปีใหม่ Merry Christmas ไม่ต้องสามสิบวัน ขอยี่สิบวันนี้ครับ ยี่สิบวันนี้ แบ่งเวลาครับวันละหนึ่งชั่วโมง อย่างวันพุธอะ ทุกวันพุธเข้ามาเรียนแบบนี้ได้ไหมครับเข้ามาพัฒนาตัวเองเข้ามาเรียนซูมได้ไหมใครได้พิมพ์ได้ให้หน่อยครับ วันพุธมา up skill ด้วยกันทางซูมทุกวันพุธ วันละหนึ่งชั่วโมงเนี่ย สามพุธเนี้ยพุธนี้แล้วเนี่ยเข้ามาแล้วเนี่ยใช่ไหมหนึ่งพุธแล้วนะอีกสองพุธ ใครได้พิมพ์ได้ให้หน่อย วันพฤหัส มีซูมของบริษัท ชวนคนใหม่ชวนลูกค้าเข้ามาฟังแชร์ผลลัพธ์สินค้า มีลูกค้ามีคนใหม่ชวนเขาบอก มีเคสว้าวมากอยากให้เธอ มาดูด้วยตัวเอง อย่าถามอะไรฉันเยอะสรรพคุณอย่าถามฉันเยอะฉันไม่ค่อยรู้อะไรมากเธอมาฟังเองดีกว่า เทคนิคนี้ครับอย่าไปตอบอะไรเยอะ สินค้าเป็นยังไงสรรพคุณเป็นยังไง ดีมากอย่าเชื่อฉันเธอไปฟังจากปากคนที่เขาใช้จริงดีกว่าแล้วชวนเขาเข้าฟังซูมครับ โอเคไหม พฤหัสนี้พี่เข็มพรกับคุณอมรา สองท่านครับ ชวนเข้ามาฟังครับ ผมบอกเลยใครมาฟังพี่เข็มพรเนี่ยว้าวแน่นอนครับพี่เข็มพรเนี่ยมีผลลัพธ์ชัดเจนมาก หน้าใสขึ้นแบบชัดมากแล้วที่ว้าวมากคือหรือว่าขาเล็กลง ใครอยากขาเล็กลงโพสเฟซเลย พรุ่งนี้โพสเลยใครอยากขาเรียว ใครอยากขาเล็กลง แบบไม่ต้องลดน้ำหนักด้วย พี่เข็มพรนั่งไบโออย่างเดียวขาเล็กลงอ่ะ แล้วเห็นภาพ before after แล้วด้วยชัดมาก แล้วพอตัวเองใช้ดีปุ๊บกลายเป็นบอกต่อจนขายไปมีลูกค้าทั่วอเมริกาสิบเอ็ดรัฐ สิบเอ็ดรัฐขายไปเป็นร้อยเครื่อง เพราะฉะนั้นไฮไลท์เลยนะครับพรุ่งนี้ชวนคนเข้ามาฟังครับ ส่งข้อความไปหาส่วนตัวก็ได้ เธอรู้จักใครที่อยากขาเล็กลงบ้างอย่าไปถามเขาตรงๆนะเธออยากขาเล็กไหมเดี๋ยวเขาหาว่าเราว่าเขาว่าเขาอ้วนให้บอกเธอรู้จักใครที่อยากขาเล็กลงบ้าง มีไหมเขาบอกเออมีเพื่อนคนนึงเออฉันเองสนใจ โอเคงั้นเขาฟังซูมคืนนี้นะ มีคนนึงใช้เครื่องสปาเท้าเนี่ยแล้วขาเล็กลงเธอไม่ต้องเชื่อฉันเธอไปฟังเขา โอเคไหม เนี่ยทุกวันพุธกับวันพฤหัสเข้าซูมครับ วันศุกร์ทำไงครับหนึ่งชั่วโมงโทรเลยครับ โทรเลยเป็นไงเธอฟังซูมแล้วตัดสินใจยังไงเชื่อใจไว้ใจไหมซื้อเลยหรือนัดลองก็ได้ครับ โพสเฟซใครมากดไลค์ทักไปคุยเลยโทรนัดเลยครับ โทรนัดเลยแล้วทำให้วันเสาร์อาทิตย์ มีนัดเคสเพราะมันเป็นวันหยุดอะ วันเสาร์บางคนบอกโอ้ย วันธรรมดาเขาทำงานเขาไม่ว่างมาเจอหรอก อ่ะงั้นนัดเสาร์อาทิตย์โอ้วันเสาร์อาทิตย์อะวันหยุดเขาวันพักผ่อนเขาต้องอยู่กับครอบครัวต้องจะชวนวันไหน สรุปไม่มีวันไหนเหมาะเลยใช่ไหม ไปปรับ mindset ใหม่ครับ ถ้าท่านเอาธุรกิจไปให้เขาเอาสุขภาพไปให้เขาเอาเงินไปให้เขาอะ วันไหนเขาก็อยากได้วันไหนเขาก็อยากเจอโดยเฉพาะวันเสาร์อาทิตย์ครับนักธุรกิจเขารู้กันวันเสาร์อาทิตย์ต้องมีนัดครับ วันศุกร์โทรยับเลยวันเสาร์วันอาทิตย์นัดเจอครับ ออกไปเจอไปเป่าไปเล่าธุรกิจ เสาร์อาทิตย์นี้ครับเจ็ดแปดธันวานี้สปป.ลาวห้ามพลาดเลยครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ ถ้าท่านพลาดรอบนี้ปีหน้าครับ ถ้าท่านไม่ชวนคนเข้ารอบนี้ปีหน้าครับอ่านปากผมครับปีหน้าครับ หนึ่งปีมีครั้งเดียวครับ เพราะฉะนั้น ชวนคนครับเอาบางคนบอกเฮ้ยเดี๋ยวเดือนหน้าก็ปีหน้าแล้วนี่หว่า <laughs> ไม่ใช่ มันไม่เร็วขนาดนั้นนะโอเคไหมมันก็ห่างกันปีนึงอะ ปีหน้าจะเป็นปลายปลายปีเลยอะไรอย่างเงี้ยเออเพราะฉะนั้นชวนคนเข้าครับ มาเจอคุณ แอล วี นะหลักสูตรสองวันบอกเขาว่าหลักสูตร หลักสูตรสร้างอาชีพด้วยเครื่อง iTeraCare ผสานการแพทย์แผนจีน จากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเลยแผนจีนเลยเดินทางมาจากมาเลเซียเลย หลักสูตรสองวันสิบชั่วโมงเรียนจบรับใบประกาศสามารถเปิดศูนย์เป่าสามารถลงภาคสนามได้เลย คู่มือตอนนี้พร้อมแล้ว ใบเซอร์นี่ปริ้นรอไปแล้วตอนนี้เนี่ยหนักยี่สิบกิโลต้องโหลดขึ้นเครื่องไปอีกนะครับ เออสถานที่พร้อมแล้วครับจัดที่บ้านดงนาทองถนนสีทองเส้นคิวรถสายเหนือข้างๆบ้านพี่ขันธรเลย ห้องประชุมพร้อมแล้วเครื่องเสียงพร้อม เอ็ม ซี พร้อม ล่ามแปลภาษาพร้อม โอเคไหมเสาร์อาทิตย์ นัดให้เต็ม เสาร์อาทิตย์ถัดไปสิบสี่ สิบห้าธันวา ทีมไทยนี่ก็ห้ามพลาดครับ ทีมไทยห้ามพลาดสิบสี่มีจัดงานที่ปทุมธานีแก๊งเราเนี่ยแหละ ฝากได้นัดมาได้เลย ตั้งเป้ากันไว้แล้วตอนนี้ประมาณห้าสิบคน นะเฉพาะในกลุ่มแกนนำนะท่านนัดกันมาอีกนัดกันมาอีกเอาให้ทะลุร้อยคนไปเลย วันที่สิบห้ามีงานที่อุบลราชธานีครับส่งไปเจอพี่แชมป์ส่งไปเจอพี่พวงได้ โอเคไหมทุกคน แล้ววันจันทร์นะ วันจันทร์ส่งคลิปอย่างเดียวแชทอย่างเดียวแชทให้ยับครับ แชทอย่างเดียว เริ่มต้นสัปดาห์มาปุ๊บวันจันทร์ทุกคนกำลังโอ้ทำงานเครียดๆเอ้ยเบื่อจังเลยไม่อยากทำงานเลยเชื่อไหมครับ <laughs> ผลงานวิจัยบอกว่า เหมือนมันไม่ตลกเลยในเรื่องเนี้ยผลงานวิจัยบอกว่าวันจันทร์เป็นวันที่คนฆ่าตัวตายมากที่สุดครับ เป็นวันที่คนมีความเครียดสะสมมากที่สุด คือเปิด หมดเสาร์อาทิตย์ปุ๊บมาเจอวันจันทร์มาทำงานเครียดครับ วันจันทร์คนเครียดมากๆครับแต่ถ้าท่านทักไปส่งคลิปไปให้เขาดูว่าเขามีโอกาสนะเขาสามารถมีช่องทางอีกช่องทางหนึ่งได้ที่จะแก้ปัญหาเรื่องเงินแก้ปัญหาเรื่องสุขภาพ ไล่ทักไล่คุยส่งคลิปส่งคลิปส่งคลิปวันจันทร์เนี่ย แทนที่จะสวัสดีวันจันทร์เนี่ยเปลี่ยนเป็นส่งคลิปส่งคลิปส่งคลิปส่งรูปส่งรูปส่งรูปเกี่ยวกับธุรกิจแทนครับ forward ไปเลยร้อยคนครับวันจันทร์ ห้าร้อยคนไป ใครทักกลับมาใครส่งติ๊กเกอร์เยี่ยมสุดยอดท่านก็คุยต่อครับ วันอังคารก็โทรไปดิครับโทรไปโทรขอนัดคุยขอนัดเล่าให้ฟังหน่อยแล้วก็วนลูปมาเหมือนเดิมครับชวนเขาเข้าฟังซูมแล้วก็โทรปิดแล้วก็นัดเป่านัดเล่าธุรกิจส่งคลิปแล้วก็โทรปิดแล้วก็เอาเข้าซูมวนอยู่แบบนี้แหละครับ ทำซ้ำๆกับคนใหม่ๆ ถ้าท่านทำได้แบบนี้ยี่สิบวัน ถึงเส้นชัยก่อน Merry Christmas ครับ ชนะทิพย์พัทยาขึ้น Future Star จบปุ๊บ วันที่ยี่สิบสี่วันที่ยี่สิบห้าพักเลยครับ บอก upline ชนะแล้ว บอก upline ขอพักนะ ชนะแล้ว ยาวๆ <laughs> ฉลองยาวๆไปครับ สบายใจครับ แล้วเริ่มปีหน้าแบบมีทีมพร้อมรอลุยเลยครับ สุดยอดไหมครับ ช่วงสุดท้ายของซูมนี้แล้วนะครับ เดือนนี้ไม่ง่ายครับทุกคน วันหยุดโคตรเยอะ คนเนี่ยไม่มีกระจิตกระใจที่อยากจะมาทำงานหรอกครับ แต่มันท้าทายความสามารถ เดือนนี้เขาเรียกว่าเดือนปราบเซียนครับ ช่วยพิมพ์ให้หน่อยครับ เดือนปราบเซียน เดือนปราบเซียน เดือนปราบเซียนครับ เดือนปราบเซียน เซียนเนี่ยอย่างนี้เลยครับ หน้าตาอย่างนี้เลยครับเซียน ใครเป็นเซียนบ้างครับ ใครเป็นเซียนบ้าง ใครเป็นเซียนเนี่ยโดนปราบแน่ครับ ผมบอกเลยครับ แล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ย ธุรกิจเนี้ย ธุรกิจปราบเซียนครับ ใครแบบคิดว่า โอ้ยฉันนี่รู้เยอะ ฉันเก่งมาก ฉันนี่ทำธุรกิจมาก่อน ฉันนี่เรียนสูง ฉันนี่เจอคนมาเยอะ ฉันนี่อายุเยอะประสบการณ์ชีวิตเยอะ คิดว่าเจ๋ง คิดว่าแน่ คิดว่าเป็นเซียนนะครับ มาเจอเครือข่าย ตายเรียบครับ <laughs> เพราะธุรกิจนี้มันไม่เหมือนธุรกิจอื่นครับ เราไม่ใช่เซียนครับ เราไม่ใช่เซียน เราไม่โดนปราบครับ เพราะเราไม่ใช่เซียน แต่เราเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสองครับ เราไม่ใช่เซียน แต่เราเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสอง หน้าตาแบบนี้ครับ ทีมเราหล่อไหมครับ สวยไหมครับ หล่อสวยไหม หรือจะเอาแบบนี้ เอาแบบไหน อยากเป็นแบบไหน อยากเป็นเซียน หรืออยากเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสองครับ พิมพ์มาหน่อยครับ เขาบอกเดือนนี้เดือนปรับเซียน เราจะเป็นเซียนให้เขาปราบไหมล่ะ ใครเป็นเซียนบ้าง หรือเราเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสองครับ พิมพ์มาหน่อยครับ เป็นเซียนหรือเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสองครับ เป็นแบบไหนครับ หล่อๆสวยๆแบบทีมเราเนี่ย มีคนถาม โอ้ยมินิมอลกรุ๊ปนี่ เก่งจังเลย ผมบอกไม่เก่งครับมินิมอลกรุ๊ปไม่ไม่เน้นเก่ง เน้นหล่อเน้นสวย เน้นหน้าตาดี <laughs> เป่า iTera Care แล้วก็ทำหน้าตาดีไปวันๆโอเคไหม เป็นอะไรไปไหนครับ เป็นเซียนหรือเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสอง นักเรียนปีหนึ่งปีสองใช่ไหม ผมก็เพิ่งนักเรียนปีสองครับ ผมเพิ่งทำมาสองปีเอง บางคนเพิ่งมาทำปีเดียวยังเป็นเฟรชชี่อยู่เลยครับ เรายังไปได้มากกว่านี้ เรายังเติบโตได้มากกว่านี้จริงไหมครับ เรายังเก่งได้มากกว่านี้จริงไหมครับ ไหนขออ่านคอมเมนต์หน่อย ห้าสิบท่านแล้ว เราเป็นนักเรียนปีหนึ่งปีสองใช่ไหม ไหนดูดิมีใครเขียนว่าเป็นเซียนไหมเนี่ย สวยหล่อใช่ไหม ใช่ เรายังดูดีกันอยู่เลยสิบแปดสิบเก้าท่านเองถูกไหมครับ <laughs> สุดท้ายครับ โครงการคนละครึ่งครับ สุดท้ายแล้วครับ โครงการคนละครึ่ง เราวันนี้เราคุยกันไปกี่เรื่องแล้ว เรื่องแรกเราคุยกับจบไปแล้วนะ Go Grow Go ใช่ไหม ตั้งเป้าหมายนะ ตั้งเป้าหมายสามระยะนะครับ สามปีต้องได้นะ หนึ่งปีต้องโดน สามสิบวันนี้ต้องเด็ดเลยนะ โอเคไหม แล้วเริ่มทำก่อนเนี่ย ปีหน้าเราออกนำคนอื่นเลยนะ เราวิ่งก่อนเขาเนี่ย ปีหน้าเราไปไกลกว่าคนอื่นเขาเลยนะ หนึ่งปีของเราจะมีสิบสามเดือนนะ ขอวันละหนึ่งชั่วโมงนะ โอเคไหม ขอวันละหนึ่งชั่วโมงนะครับ โทรนัดคน นัดเป่า นัดเล่าธุรกิจ ส่งคลิป เข้าฟังซูม เข้าเรียนรู้ ทำวนๆอยู่แค่นี้แหละ ทำแค่นี้เลยจริงๆ แล้วโฟกัส ยี่สิบ วันนี้ ทำให้จบ ลุยหนักๆ จริงจัง ยี่สิบ วัน แล้วจะได้ไปปาร์ตี้คริสต์มาสวันที่ ยี่สิบห้า แบบสบายใจ แล้วโฟกัสเอาชนะทริปพัทยาให้ได้ โอเคไหมทุกคน เคลียร์นะ แล้วเดือนนี้ถึงจะปราบเซียน ใครเป็นเซียนโดนปราบไปช่างมัน เรานักเรียนปีหนึ่งปีสองครับ พร้อมเรียนรู้ พร้อมลุย ยังสด ยังใหม่ ยังมีไฟอยู่นะครับ สุดท้ายครับ โปรแกรมคนละครึ่งครับ อันนี้รัฐบาลไม่ได้จัดให้ อันนี้ Minimal Group เป็นผู้นำโครงการนี้ให้ ขออนุญาตอยาก capture ไปโพสต์ต่อได้ไหมครับ โครงการคนละครึ่งคืออะไรครับ โปรโมชั่น OxyTap OxyTap เครื่องทำน้ำออกซิเจน สรรพคุณนี่โหครอบจักรวาลมากนะครับ เดี๋ยวจะพิมพ์ไว้พิมพ์สรุปส่งไปให้นะครับ OxyTap เนี่ยขายดีมากก่อนหน้านี้ขายอยู่ที่อเมริกาก็ขายดี แต่ล่าสุดจัดโปรโมชั่นพิเศษ เฉลิมฉลอง สาม ปีบริษัท โปรโมชั่นซื้อหนึ่งฟรีหนึ่งบ้าไปแล้วครับ ซื้อหนึ่งฟรีหนึ่ง ผมถามหน่อยครับวันนี้ ถ้ามีโปรโมชั่นซื้อน้องม่วงฟรีหนึ่งม่วงเอาไหมครับ ถ้ามีโปรโมชั่นอะซื้อน้องม่วงหนึ่งเครื่องฟรีหนึ่งเครื่องเอาไหม เอาผมว่าเอากันหมดแหละ ถูกปะ ต่อให้ไม่มีเงินซื้อเลยขายไหม ซื้อน้องม่วงหนึ่งเครื่องฟรีหนึ่งเครื่องอะขายไหม ลุยไหม เอาเฮ้ย แล้วทำไมออกซี่แท็บหนึ่งฟรีหนึ่งไม่ลุยล่ะ เงินเยอะกว่า กำไรมากกว่า ท่านอย่ามองว่าท่านเสียอะไร ท่านมองว่าท่านจะได้อะไรสิ ถูกไหม เพราะนั้นไปหาออเดอร์รอเลย ไปคุยเลย ถึงเวลาแล้วที่ท่านจะต้องเปิดตลาดไปคุยกับคนที่มีศักยภาพครับ คนมีเงินมีเยอะแยะ คนที่เขาแบบ โอ้โห ไปรักษามะเร็งเนี่ย โรงพยาบาลเนี่ย รู้ไหมครับ ยาเนี่ย แค่ยารักษามะเร็งกระปุกหนึ่งเนี่ย แปดหมื่นนะครับ ทุกคน <laughs> อันนี้เครื่องทำน้ำออกซิเจน ซื้อเครื่องเดียวใช้ยาวๆ เอาไปปล่อยเช่าโรงพยาบาลต่อก็ได้ ขายเป็นขวดยังได้เลย โปรโมชั่นหนึ่งฟรีหนึ่ง ปกติราคาเครื่องละ ห้าพันสี่ร้อย ดอลลาร์ หนึ่งแสนแปดหมื่นหกพันสามร้อย บาท ถ้าหนึ่งฟรีหนึ่ง เหลือครึ่งเดียว เก้าหมื่นสามพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาท ได้พินหนึ่งพิน สองพัน พี วี ใช่ไหม แก้ปัญหาง่ายมากเลย คนละครึ่ง จับมือกันครับ แชร์กันคนละครึ่ง ผมเปิดก่อนเลยหนึ่งเครื่อง ใครจะแชร์กับผมบ้าง ใครจะแชร์กับผมบ้าง เออ มาดูใจเลยดิ ถ้าไม่มีนี่อายเลยนะ <laughs> ใครจะแชร์กับผมบ้าง คนละเครื่องสิครับ แล้วพินนะ แบ่งกัน สมมุติผมเอาเครื่องหนึ่งพิน สองพัน พี วี เดี๋ยวผมเอาพินเครื่องเล็กเครื่องน้อยรวมกัน หนึ่งพัน แบ่งให้ จบครับ คนละ หนึ่งพัน เท่ากันครับ แฟร์ๆครับ ยุติธรรม เอาไหมครับ แอบบอกนะ ที่ไทยขายไปสิบเครื่องแล้วนะครับทุกคน ในขณะที่ทุกท่านลังเลเนี่ย จะทำตลาดดีไม่ทำตลาดดี ก่อนหน้านี้ปีที่แล้วยังไม่เข้า โอ้ยอยากได้มากเลยวิอยากทำตลาดมาก พร้อมลุยเลย เอาไหม มันสรรพคุณยังไงบอส ขอสรรพคุณหน่อย อุ้ยน่าสนใจมาก พอถึงเวลาจัดหนึ่งแถมหนึ่ง เงียบ <laughs> อะไรวะเนี่ย พี่พวงทักมาหาผมคนแรกเลยครับ ว่าเอาครับ ใครจะเอาอีกครับ คือเครื่องมันต้องบอกก่อน มันไม่ถูก แต่ถ้าท่านขายได้ก็กำไรดีนะครับ กำไรเยอะเลยนะครับ ไปเก็บออเดอร์มาครับ ให้เวลาถึงสิ้นเดือนนี้ ไปเก็บออเดอร์มา เอาให้ได้ โครงการคนละครึ่งนะครับ ไปต่อครับ อีกหนึ่งชิ้นครับ เครื่อง iTera Pro ครับทุกคน บางคนโอ้โห อยากได้เครื่องโปรมานานแล้ว อยากได้มากเครื่องโปร ไม่อยากไปยืมชาวบ้านเขาแล้ว ไม่อยากไปแบบโอ้ยต้องไปขอลองที่ออฟฟิศ ต้องไปขอลองที่ศูนย์ อยากได้โหมดลมเย็น ใช้กับหน้า เป่าหน้า ไม่เอาเดือนนี้ เอาเดือนไหนครับ ซื้อเครื่องแรก ราคาเต็มครับ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันห้าร้อยห้าสิบห้า บาท ซื้อเครื่องที่สอง หกสิบเปอร์เซ็นต์ เหลือ ห้าหมื่นสามพัน จับขยำหารสองเลยครับ ยุติธรรม แชร์กันเลยคนละครึ่ง จะเหลือเครื่องละ เก้าหมื่นสี่พันหนึ่งร้อยแปดสิบห้า บาทครับ จากปกติแสนสามนะ แสนสามกว่าๆเหลือ เก้าหมื่นสี่ ครับ ประหยัดไปเท่าไหร่ครับ อุ๊ยประหยัดเยอะนะ ประหยัดไปเกือบห้าหมื่นนะทุกคน คุ้มปะ โคตรคุ้มนะ เนี่ย จับมือกันสองคน ใครเอาหนึ่งเครื่อง ใครเอาเครื่องโปรอ่ะพิมพ์เลย พิมพ์โปร พิมพ์เลย มา พิมพ์คำว่าโปรครับ ใครเอา ใครจะเอา ภายในเดือนเนี้ย พิมพ์คำว่าโปร ใครจะเอาพิมพ์คำว่าโปร แชร์กันครับ แชร์กัน เนี่ย ถ้ามีสองคนนะ หนึ่งฟรีหนึ่งปุ๊บ เดี๋ยวผมเป็น upline ผมต้องโอน PIN เข้าผม เดี๋ยวผมจัดการเรื่อง PIN ให้ ไม่ต้องห่วง PIN มัน สองพันสองร้อย พี วี ใช่ไหม ใครได้ PIN สองพันสองร้อยไปปุ๊บ แบ่งกันไป คนละพัน คนละพัน จบ ยุติธรรมครับ ไม่เอาเดือนนี้ เอาเดือนไหนครับ คนที่ซื้อเครื่องโปรไปเนี่ย hurt เลยนะครับ ซื้อไปก่อนหน้านี้ เต็มที่เนี่ย โปรโมชั่นดีที่สุดอ่ะ ก็ซื้อเครื่องโปรแล้วแถม เอ่อ Premium Plus สองเครื่องเงี้ย อ่ะ เต็มที่แถมเครื่องไบโอไลท์ นานๆจะมีสักทีหนึ่ง อันนี้คุ้มกว่าเยอะครับ เหลือเครื่องละ เก้าหมื่นสี่พัน ครับ ใครจะเอารีบแจ้งมาส่วนตัวผมนะ สรุปนะ นี่ครับ ราคาแบบนี้ หน้านี้เดี๋ยวจะส่งไปให้ในกลุ่มสมาชิกครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ่าแป๊บนึงนะครับ ซูมให้เห็นชัดๆ สรุปราคาครับ โครงการคนละครึ่ง อันนี้บริษัทไม่ได้ทำนะครับ อันนี้ของทีมเราอย่างเดียว ทำเฉพาะทีมเรานะครับ อย่าแคปไปโพสต์เฟซนะครับ ห้ามแคปไปโพสต์เฟซบุ๊กเด็ดขาด คือทำไมทำเฉพาะทีมเรา เพราะว่ามันโอน PIN ข้ามสายงานกันไม่ได้นะครับทุกคน มันต้องเฉพาะที่อยู่ใต้องค์กรผม ผมถึงจัดการให้ได้นะครับ ที่อยู่ใน minimal group ผมถึงจัดการให้ได้ ผมถึงจะช่วยเกลี่ยให้ว่าคนนี้ซื้อหนึ่งเครื่อง อีกคนฟรีหนึ่งเครื่อง แล้วต้องแบ่ง PIN เท่าๆกันเนี่ย อันเนี้ยเดี๋ยวผมจะเป็นคนจัดการให้ ใครจะเอาก็ให้รีบแจ้ง ใครยังไม่มีออเดอร์ตอนนี้ แต่ตัดสินใจว่าโปรโมชั่นดีขนาดนี้พลาดไม่ได้ ใครตัดสินใจ นี่มันโปรเฉลิมฉลองปีใหม่ ใครตัดสินใจตั้งเป้าหมายเลยครับ ตั้งเป้าหมายเลยครับ เดือนนี้จัดให้ได้ ถ้าท่านไม่มีทุนพร้อมจะซื้อ ขายครับ ไปหาคนมีทุนครับ ไปหาคนมีทุน ท่านท่านจะขายราคาเต็ม ท่านก็ได้กำไรเยอะครับ หรือท่านจะขายแบบราคาคนละครึ่งแล้วก็ได้ ถึงท่านไม่ได้ค่าไม่ได้กำไรส่วนต่างไม่เป็นไร แต่ท่านได้พินเอามาลงครับ ท่านก็ได้ค่าแนะนำค่าจับคู่เยอะอยู่ดี เผลอๆขึ้นตำแหน่งเลย จากการทำอันนี้ครับ ถ้าอีกทีมหนึ่งเขาทำได้ ขายไปต้องสิบเครื่องแล้วยังไม่รู้สรรพคุณเป็นยังไงเลยเขายังขายกันได้เลยทำไมเราจะทำไม่ได้ ถูกไหม เพราะฉะนั้น สู้นะครับ เต็มที่นะครับ ขอยี่สิบวันนี้ใส่ให้เต็มที่ใส่ให้สุดๆเลย สุดท้ายนะครับ ก่อนจากกันไปนะครับ จบซูมนี้แล้ว รบกวนทุกท่านนะครับ เอ่อทั้งห้าสิบท่านที่เข้ามาฟังวันนี้นะ ช่วยนะครับ ไปคอมเมนต์ ในกลุ่ม Messenger ของท่านหน่อย ขอค่าวิชาครับวันนี้ คนละหนึ่งคอมเมนต์ว่าชอบเรื่องไหนมากที่สุด เออใครชอบเรื่อง Go Grow Go นะครับอ่าใครชอบเรื่องการตั้งเป้าหมาย ใครชอบเรื่องของ สิบสาม เดือนนะครับหนึ่งปีมี สิบสาม เดือน ใครชอบเรื่องวันละชั่วโมง ใครชอบเรื่องเอ่อ โปรโมชั่น ใครชอบเรื่อง คนละครึ่งอะไรก็แล้วแต่นะครับ ขอ คนละหนึ่งคอมเมนต์นะครับ ไปแชร์ในกลุ่มหน่อยนะครับ แล้วก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้นะครับเอ่อไปเจอกันในซูมส่วนกลางของบริษัทไปให้กำลังใจพี่เข็มพรชวนคนเข้าฟังกันเยอะๆนะครับ ทีมเราเนี่ยถ้าห้าสิบคนนี้เข้าหมด ผมขอแล้วกันพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ผมขอห้าสิบคนเข้าไปเป็นกำลังใจให้พี่เข็มพรหน่อยห้าสิบคนเข้าหมด อีกทีมหนึ่งเขาบอกว่าเขาอะมีคนห้าสิบคน เขาบอกว่าปกติจัดของบริษัทอะทีมเราอะน้อย ของเขาอะเยอะ <laughs> พรุ่งนี้เราห้าสิบคนแล้วเขาบอกเขาห้าสิบคนใช่ไหมอะถ้าห้าสิบคนด้วยกันงั้นพรุ่งนี้ต้องหนึ่งร้อยคนสิ ถ้าพรุ่งนี้ครบหนึ่งร้อยคนเมื่อไหร่นะท่านเปิดกล้องเลยนะ ท่านเปิดกล้องเลย ท่าน capture หน้าท่านเอาไปโพสต์เฟซเลยร้อยแล้วจ้า เออ โอเคไหมครับ ก็ขอทุกคนโชคดีนะครับสำหรับคืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ บ๊ายบายครับ see you ครับผม